เอ้ยทำไมตุ๊กตายังอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ้าวเฮ้ยทำไมตุ๊กตาตามพี่ซีโน่มาล่ะ
ไม่ใช่หรอ
ใช่ เฮ้ย ใช่ตุ๊กตาตัวเดียวกันไหมเฮ้ยทำไมตุ๊กตาตามมา
งั้นเราไปดูที่เดิมกันว่ามันมีตุ๊กตาไหม
ไปเดี๋ยวเราไปดูซิ
เฮ้ย
น้องๆครับเดี๋ยวตามพี่ซีโน่ไปเลยนะ ไปเอส่ง
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับซีโน่สวัสดีครับเลโอ กำลังออกกำลังกายกันอยู่เหรอครับ โอ้พี่ซีโน่แข็งแรงนะครับเลโอดูพี่ซีโน่โหนบา โอ้ย โอ้ยเป็นไงน้องเลโอวิ่งมาแล้วครับ น้องเลโอฝึกมาแล้วนะ นี่ต่อไปก็โหนบาครับ โอ้โหสุดยอดโอ้ย น้องๆครับดูน้องเลโอวิ่งครับไวมาก โอ้โห สุดยอดเลย นี่ต่อไปโหนโหน้องเลโอโหนบาเก่งด้วย
ป้า
จะโหนได้ไหมอีกข้างอีกอันหนึ่งครับโอ้โหได้ด้วย น้องเลโอฝึกมาแล้ว โอ้ย โอ้เพื่อนๆดูครับ น้องเลโอจะทรงตัวได้ไหมครับข้ามมาแล้วหนึ่งอัน อันที่สามจะข้ามได้ไหม ได้ครับโอ้โห พี่ชิโน่ตามไปติดๆแล้วโอ้พี่ชิโน่ไวมากอ่ะ พี่ชิโน่จะข้ามไปถึงอันที่สามไหม ได้ไหมได้ไหมโอ้โหน้องเลโอตามมาติดๆแล้วนะ
โอได้หนึ่งคะแนนแล้ว ที่สองได้สองแล้ว ซีโน่อย่าเราไปเล่นตรงนู้นกันเถอะโอเคไหม เฮ้ยป้ามีตัวอะไรอยู่บนต้นไม้ก็ไม่รู้
ไหน
นั่นไง
เฮ้ยน้องตุ๊กตามาอยู่นี่ได้ไง อุ้ยน้องร้องไห้ ใครเอาน้องมาทิ้งไว้ที่นี่
ป้างั้นเราวางเฮ้ยแล้วเจ้าของเขาก็มาตาม
ได้ซิโน่ป้าก็คิดว่าเราควรเอาไว้ที่เดิมดีกว่าไม่รู้ตุ๊กตาของเขามาทิ้งไว้ตรงนี้
งั้นเจ้าอยู่ที่เดิมนะมันเป็นตุ๊กตานะ ไม่เป็นไรงั้นเราไปเล่นด่านต่อไปกันไหม
น้องๆครับเดี๋ยวตามน้องเลโอกับซีโน่ไปเลยนะครับ
สองปีนไป
เด็กๆครับเริ่มปีนป่ายได้เลยครับใครปีนขึ้นไปแล้วโหนตามบาร์พวกนี้มาถึงตรงนี้นะครับจุดนี้จะเป็นคนชนะนะเริ่มเลยครับใครจะทำได้บ้างครับด่านนี้ โอ้โหพี่ซีโน่มาแล้วพี่ซีโน่โหนมาแล้วครับพี่ซีโน่โหนได้ไหม อ่ะโอ้โหพี่โน่มาแล้วอันที่สองแล้ว โอ้ยพี่โน่ทำไม่ได้น้องเลโอล่ะ เฮ้ย ระวัง อ้าวโหน้องมาแล้วครับน้องเลโอมาแล้ว น้องเลโอทำได้ไหมครับจะผ่านไหม โอ้ยน้อยหล่นล่วงแล้วต่อไปพี่ซีโน่บ้างพี่ซีโน่จะโหนได้ไหมพี่ซีโน่มาแล้ว อันที่หนึ่งอันที่สองสาม อันที่สี่ อันที่สี่แล้วอันที่สี่แล้ว
Okay.
จะทำได้ไหม
เอ้ยทำไมตุ๊กตายังอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ้าวเฮ้ยทำไมตุ๊กตาตามพี่ซีโน่มาล่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ เฮ้ย ใช่ตุ๊กตาตัวเดียวกันไหมเฮ้ยทำไมตุ๊กตาตามมา
งั้นเราไปดูที่เดิมกันว่ามันมีตุ๊กตาไหม
ไปเดี๋ยวเราไปดูซิ
เฮ้ย
น้องๆครับเดี๋ยวตามพี่ซีโน่ไปเลยนะ ป้าเอสงสัยมากเลย เฮ้ยมีหมีด้วย
มันตามเรามาได้ไงอ่ะหรือว่ามันจะเป็นตุ๊กตา
เฮ้ยมีตุ๊กตาผีจริงๆเหรอที่เนี่ยเฮ้ยน่ากลัว เราจะทำไงกันดีอะ
งั้นเราไปเล่นสไลเดอร์ตรงนู้นกันไหม
ไปเดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าชวนน้องไปด้วยนะน้องวิ่งไปแล้ว ทางขึ้นทางนี้เหรอน้องเลโอไปอยู่บนนู้นได้ยังไงอะน้องๆครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าน้องเลโอจะวิ่งขึ้นเครื่องเล่นได้ไหมครับ น้องเลโอวิ่งมาแล้ว โอ้โหเกือบแล้วโห ไม่ได้
แก้ตัว
อีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะน้องๆครับมาลุ้นกันนะครับว่าน้องเลโอจะวิ่งขึ้นสไลเดอร์ได้หรือเปล่า น้องเลโอวิ่งมาแล้วครับ โอ้โหวิ่งมาอย่างไวโอ้โหขึ้นได้จริงโอ้โหสุดยอดเก่งมากน้องเลโอครับแล้วพี่ซิโน่ไปไหนครับเราไปตามหาพี่ซิโน่กันดีกว่าพี่ซิโน่อยู่ไหน
ว่าซีโน่ตัวนึงหรือเปล่าติด
ไหน
นู่นหรือเปล่า
เฮ้ย มันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันอะไรอ่ะ
Okay.
ครับ
ครับ
เจอพี่ซิโน่ไหมครับ
ไม่เจอ หรือว่าตัวตาจะจับซีโน่ไป
เฮ้ย ป้าก็คิดว่าอย่างนั้นน่ะเราไปตามหาพี่ซิโน่กันอีกรอบหนึ่งไหมน้องเลโอเจอพี่ซิโน่ไหมครับ
เฮ้ย มา
ไม่เจอเลยเหรอพี่ซิโน่ไปไหนเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยเลยป๊าพี่ซีโน่หายไปไหนเนี่ย ป๊าตัวตาตัวเลมี่นะที่อยู่บนต้นไม้อะ
ตัวไหน
ตอนนี้
เฮ้ยจริงๆด้วยเฮ้ยตุ๊กตามันมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะใช้ตัวเดิมใช่ไหม
ใช่
เจ้ากำลังตามหาพี่ซีโน่เจ้าอยู่ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยตุ๊กตาพูดได้
ถ้าเจ้าอยากเจอพี่ซีโน่ เจ้าต้องทำภารกิจ ในสนามเด็กเล่นให้ผ่าน5ด่าน เจ้าสามารถทำได้หรือไม่
ได้
เจ้าไปเริ่มทำได้เลย
ตามที่นั่นนี่ เขาบอกว่าจะผ่านด่าน5ด่านไปให้ได้ถึงเราจะได้เจอพี่ซีโน่
ฮะผ่านด่าน5ด่านเลยเหรอ
ใช่
ไหนด่านที่หนึ่ง
ด่านที่หนึ่งนะห้ามตก
อ่ะ ด่านที่หนึ่งห้ามนั่งชิงช้าห้ามตก
แล้ว
แรงๆเลยเหรอ แน่ใจนะ
ไม่ใช่ เอาอีก เอาดิเอา แลนอีแลนอีแลนอี
ไหวเหรอ แรงแล้วนะแรงอีกไหม ตกไหม อุ้ยเกือบตกนะ ตกไหมไม่ตก ผ่านหรือยัง
คิดว่าจะตก
ผ่านไหมด่านเนี้ย ผ่าน
ไป
ด่านนี้ผ่านแล้วใช่ไหมครับ
ได้ต้น
เดี๋ยวเราไปด่านที่สองนะด่านที่สองคืออะไรครับ ปีนป่ายเชือกไป น้องเลโอจะผ่านด่านที่สองไหมครับโอ้โหปีนเก่ง โอ้โหยังก็ฝึกมา
ง่ายอ่ะ
ง่ายมาก
ใช่ด่านที่สองนู่น
อะไรนี่ด่านที่อะไร อันนี้ด่านที่สองนะ โอ้โหปีนอย่างง่ายอ่ะ โอ้โห
แล้วหนูว่าด่านนั้นจะทำได้
ทำไมด่านนี้ง่ายมากอ่ะ สุดยอดเลย
เพื่อนนี้ด่านที่สามครับ
ดูน้องลีโอนะครับว่าจะผ่านด่านที่3ไหมครับ จะไปช่วยพี่ซีโน่ได้ไหม
ก่อนหนาตอนนั้น
ระวังนะถ้าล่วงนี่คือ ไม่ผ่านนะ
ไม่จน
ช่วยพี่ซีโน่ไม่ได้นะ
นี่รถอันนี้ผ่าน
ผ่านแล้วนะไปต่อไปด่านที่4
เป็นไงบอกว่าเก่งอยู่แล้วค่ะ
ไหนด่านที่4ด่านที่4นะครับเพื่อนๆเรามาลุ้นกันนะครับว่าน้องเลโอจะข้ามอันที่
ถ้าด่านที่สี่ไม่ผ่านแล้วก็เริ่มใหม่ไปด่านที่หนึ่งด่านที่สอง
จะผ่านไหมครับอีกอันเดียวครับ อีกอันเดียวผ่านไหม ผ่านนะผ่านไหมครับ
ผ่านเหลืออีกหนึ่ง
ไปเลยครับต่อไปด่านที่5น้องๆครับมาลุ้นกันนะครับว่าน้องเลโอจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่าครับด่านสุดท้ายแล้วนะน้องเลโอน้องเลโอช่วยพี่ซีโน่ให้ได้นะสู้ๆอุ้ยขึ้นไปแล้วครับจะถึงแล้วจะถึงแล้วถึงแล้วครับโอ้โหสุดยอด สุดท้ายแล้วเร็วๆโอ้โหสุดยอดครับ
ผ่านด่านสุดท้ายแล้วจะได้ไปเจอพี่ซีโน่แล้วเย้
ไปเดี๋ยวเราไปช่วยพี่ซีโน่กันดีกว่า เจ้าตุ๊กตาตอนนี้น้องเลโอทำภารกิจสำเร็จแล้วนะเจ้าบอกข้าได้ไหมว่าพี่ซีโน่อยู่ที่ไหน
ได้สิ ข้าจะบอกเจ้าเองว่าพี่ซีโน่ของเจ้าอยู่ที่ไหน ตามข้ามา
พาข้าไปหน่อยเจ้าตุ๊กตา เย้เจอพี่ซีโน่แล้ว อยู่ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ย พี่ซีโน่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะน้องเลโอตามหาทั่วเลยนะพี่ซีโน่ครับน้องเลโอเขาทำภารกิจสำเร็จแล้วนะเขาช่วยพี่ซีโน่ไว้เพราะว่าเจ้าตุ๊กตาบอกว่าให้ทำภารกิจให้สำเร็จ5ด่านน้องๆครับสำหรับคลิปนี้น้องเลโอก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับช่วยพี่ซีโน่ไว้ได้น้องเลโอน้องซีโน่เรากลับบ้านกันดีกว่าครับ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่ เรโอ YouTube ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับน้องๆ